ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของการเรียกประชุมสภาท้องถิ่น หรือสภาองค์การบริหารส่วนตำบลก็ตามเนี่ยนะครับ ในหลังจากการประชุมครั้งแรกไปแล้วนะครับ ซึ่ง การประชุมครั้งแรกเนี่ยท่านนายอำเภอก็จะเป็นผู้ที่ ดำเนินการในเรื่องของการประชุมสภา ก็คือเปิดประชุมสภาครั้งแรก หลังจากที่เรามีประธานสภาแล้วนะครับ การเรียกประชุมสภาในครั้งต่อๆไปเนี่ย วิธีการนะครับในข้อ 22 ของระเบียบ ให้ประธานสภาเนี่ยแจ้งเป็นหนังสือให้สมาชิกสภา ท้องถิ่นเนี่ยทราบล่วงหน้านะครับ ก็คือเขาจะแจ้งมาเป็นหนังสือ พร้อมทั้งจะต้องปิดประกาศไว้ในที่เปิดเผยณสำนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก่อนกำหนดวันเปิดสมัยประชุมไม่น้อยกว่า 3 วันนะครับ เว้นแต่เป็นการประชุมอันรีบด่วน จะแจ้งกำหนดเปิดสมัยประชุม แล้วก็ปิดประกาศน้อยกว่านั้นก็ได้ แต่ไม่ให้น้อยกว่า 24 ชั่วโมง ก่อนกำหนดเวลาเปิดสมัยประชุม โดยให้ระบุเหตุผลอันรีบด่วนในหนังสือนั้นด้วย เพราะฉะนั้น โดยหลักแล้วเนี่ยประธานสภาก็จะแจ้งเป็นหนังสือให้ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลได้ทราบ อย่างน้อยเนี่ย3 วัน โดยแจ้งเป็นหนังสือแล้วก็ปิดประกาศณสำนักงานของอบต.ด้วย เว้นแต่ถ้าการประชุมเนี่ยรีบด่วนอาจจะน้อยกว่า 3 วันก็ได้ แต่ไม่ให้น้อยกว่า 24 ชั่วโมง แต่ว่าจะต้องระบุเหตุผลที่เป็นเรื่องเร่งด่วนนั้นเอาไว้ด้วย นี่คือวิธีการเรียกประชุมสภานั่นเอง